อีสานเสือห้องไห้มันมาครับ
ขิงบ่ฮ้อนพอดีเว้ยขิงบ่ฮ้อนจะว่าเจ้าของไข่มันบ่แม่นได
อ่า เดี๋ยวคุยแจวนัวๆกันเลยครับ แจวนี่เขาควรนี่สุดยอดครับ
โอ้ยบ่คือแห้งเอาแต่แต่
โอ้ยครับนี่ นี่ครับแจวมันก็สิใส่เพียสดๆนี่นะครับ
ขี้นะครับ
ออกจากใส่เลยครับนี่
นี่เขาเรียกว่าขี้โอ้
นี่นี่คือจุขาโค้งครับ จุขาโค้ง เออสวัสดีครับผมพบกับผมนะครับบ่าวอุบลคนอ้วนนะครับมื้อนี้ ก็
เดี๋ยวเบิ่งบ่เป็นตะขี้งวดเป็นว่ามาหนักไป
มี รายการซอยจุนะครับ ซอยจุคาโค้ง
งวดมาสิอยู่เพิ่นเพิ่นเว้า
อันงานกินดองเพิ่นนะครับ งานกินดอง
ที่ดองหนองซึม
น้องของน้องชายนะครับเพิ่นแต่งงานกะ
กันยังว่านะครับกะอยาเว้าดู
กะอันไปรับส่งกันเลยครับ ว่าเพิ่นปาดคาโค้งเพิ่นจุคาโค้งเฮ็ดจังไดนะครับไปลุ้นกัน
จับขาเพิ่นจับจังได
ทีมงานหลายคนนะครับมื้อนี้ทีมงานบ้านทะกอ
คนละคนเพิ่นก็ตาเหลือก
อำเภอนาจุลวย
เพิ่นยำเสือ
ตำบลนาจุลวยจังหวัดอุบลนะครับนะ
มองให้
กับบ่าวอุบลคนอ้วนบรรยากาศสดๆครับมื้อนี้
ก็เห็นกินสิ
เดี๋ยวไปส่งกันเลยครับ อ้าวนี่ครับ นี่กำลังเริ่มต้นครับกำลังเริ่มต้น เอาหนังออกครับนี่ทีมงานเพิ่น เอาหนังออกงัว ก่อนประเภทนี้บ้านเฮากะงานแต่งต้องล้มงัวนะครับก็เป็นธรรมดาของ
หล่มใน
เพื่อนบ้านนะครับ
ธรรมดาก็ว่าธรรมดา
วิถีอีสานของเฮานะครับ
แล้ว ไป
บ่าวอุบลคนอ้วนไทยเบิ่งนะครับ การลงงัว
เบิ่งการสูบปลาวิธีจับปลาเฮา
ของเพิ่น หลายหลายหลายคนครับนี่ทีมงานหลายคนนี่ครับ นี่ก็หน้าครับ นี่ก็เป็นหน้า
ปลาครับ
นี่ครับเจ้าบ่าวครับ
ปลาวิธีจับปลาของเฮา
เจ้าบ่าวคนนี้บ่ครับโอ้ยบ่แม่นเออนี่ครับเจ้าบ่าวครับนี่ครับเจ้าบ่าวครับน้องชายครับมันโอ้โหคนนะครับถ่ายเบิ่งหมด
หัวยังยองตาเหลื่อมๆนี่ล่ะ มันคือเด็กหน่อยผู้หญิงได้
เตรียมงานนะครับ
ตาเหลื่อมๆผมจะชี้
เดี๋ยวเอาหนังออกแล้ว ผมสิถ่ายซอยจุให้เบิ่งนะครับนะ
เด็กหน่อยผู้หญิง กันนี่ก็เด็กหน่อยผู้ชาย
เดี๋ยวรอส้มกันเลยเลยนะครับ
เขาโจกใหญ่นี่นี่
เอานี่ครับบรรยากาศสดๆครับปาดโต๊ะโค้งแล้วครับนี่มันเอาขาเอาหยังออกเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยสามสี่เด้อ
เอาเลือดครับนะ เลือดเพิ่น ในหลายเติบครับเลือด
แล้วเท่า
หลายคนครับทีมงานคนครับ
มันพ่อเจ้าเลือดมองไทยแล้วใส่
หลายคนถ่ายทำมันเด้อ
เอาเลือดของพายใส่หรอ
เอาหลายเทีเดียวแล้ว
เพิ่งเอาเครื่องในออกครับ
อืมเจ้าไหนอ๋อเจ้าไหนครับ
เอาตัวขึ้นขึ้นขึ้นบนเลยเว้ยพวกคน
นี่ครับ บรรยากาศสดๆครับก็บ่าวอุบลคนอ้วนครับมื้อนี้
ธรรมดานะบ้าเว้ย
ข้างในหมดเลย
จับรถ
นี่ครับ
โอ้ยบ่บ่ทันตก
ซอยจุ แซ่บๆครับมัน
ยังยังบ่ได้ยิน
จุแล้วครับมันซอยแล้วครับนี่
ได้ยินเสียง
หน้าบ่าวมันหน้านะครับ หน้าอัน นี่แหละครับ ปูอันนี้เอ้ยพ่อพ่อเจ้าบ่าวครับนี่ นี่ครับ เสียเพิ่นเสีย
ตำที่ดอกก่อน
รถหกล้อครับรถตักใครมีมั่นไม่หยังกับบริการได้เด้อครับ ครับสำหรับ
กินตับมีกินตับ
บ่าวโตหรือว่าเสียโตนะครับบนบริการแกมั่นตักมั่นนะครับ จัดงานลูกไส้ลูกไส้หัวแก้วหัวแหวนครับผู้เดียวครับลูกไส้มันเจ้าบ่าวมันนี่ครับ
ห่วย
นี่จูเสือครับเพิ่นว่า
ก็ลองให้ครับ
จูเสือเสือเสือร้องไห้หรือภาษาอีสานก็เสือห้องไห้เพิ่นว่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิลองเบิ่งครับ เดี๋ยวบ่าวอุบลคนอ้วนสิลองเบิ่งนะครับ
บ่ได้ค่า
แซ่บบ่
ค่ากะละมัง
นี่ครับนี่ครับ เสือร้องไห้ครับเพิ่นว่าภาษาอีสานเสือห้องไห้เพิ่นว่าครับ
กิ้งบ่ฮ้อนพอดีเว้ย
เดี๋ยวคุยแจวนุ่นหวานกันเลยครับ แจวนี่เขาหวานสุดยอดครับ
โอ้ยคือแห้งเอาแต่
โอ้ยครับ แซ่บเลยครับ
โอ้ยตัวติดแก้มเขาเลยเว้ยไปเห็นเจ้า
อุ้ยสดๆครับเนื้อเนี่ยดึกๆครับนี่นี่ครับ
งวดตับเดียว
ดึกๆเลยตามมาแล้วครับนี่ตามมาแล้วตามมาแล้วครับ
นั่นนั่นงวดตับเดียว
โอ้ย
เอาขี้มันก่อนเลยบ่เอาขี้เอาขี้ขี้ขี้ใส่เนี่ยไว้ จับมาเจ้าหน่อยนี่
นี่ครับแจ่วมันก็สิใส่เบียร์สดๆนี่นะครับ
ขี้นะครับ
ออกจากใส่เลยครับนี่
นี่เขาเรียกว่าขี้
นี่นี่คือจุขาโค้งครับ จุขาโค้ง
นี่นี่
เราบนโคตรอ้วน
นี่เอาเลือด
บรรยากาศสดๆครับ นี่เลือดครับ ครับผม
สุดยอดคนอีสานใส่แก้ว
ต้นนี้
ไม่รู้
เพียเพียครับ
โอเค
คนอีสานนี่กินหอด
ใส่สดๆเลยครับนี่นี่
มันไม่รู้เป็นอะไรกินกิน
นี่ของดีอีสานครับนี่ นี่ของดีอีสานคือใส่เบียร์สด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมมาท่านว่างเมื่อบ่ว่างครับ
จุเลยครับ บ่บ่บ่ คือคนมาสิจุ ตับสดๆครับนี่ตับเลยพวกตับครับ
อีกที่ระแบงใส่
ซอยแล้วครับ
เล่เล่เลย
เต็มดึกๆเลยครับนี่ซอยดึกๆเลยครับบรรยากาศสดๆเลยครับมาบนคนอ้วนครับ
แบ่งใส่เลย
นี่ครับแจวมันมาแล้วครับ
เท่ลงที่ละเท่ลงนี่นี่
นี่ซอยจุครับ
บอกว่าท่านได้คนเว้ยเอา
นี่ครับเจ้าบ่าวครับนี่ครับเจ้าบ่าวครับครับนี่ครับ เจ้าบ่าวเจ้าบ่าว เจ้าบ่าว นี่ครับโอ้ยใส่ขาวหอมครับนี่ครับเจ้าบ่าวมัน ซอยจุครับโอ้ยครับนี่นี่ครับโอ้ยสุดยอดเลย
งานไทยนี่แหละเขาเอาเขาใช่
เอ้ยสุดยอดเอ้ยคนกิ่งลุกเอ้ย
กินโลดกินโลดมันอยาก อันนึงเอาเลย
ไทยเลยไทยวะ ครับตับสดๆครับนี่อู้ นี่ครับ ตับสดๆครับเบาวนคนอ้วนครับมานี่ คุยแจ้วครับ คุยแจ้วเลย นี่ครับวิถีชีวิตของ คนบ้านเฮาครับ นี่ครับสดๆเลย
เอาอยู่บ่
นี่ครับ
มาเอาที่ไหน
อืม
เนี่ยมันอะไรเตะ
สุดยอด เยี่ยม ครับสดๆเลยครับ ปัดคุยกันนะครับ
มือเก่า
นะครับคนเต็มคำเลย
เบิ่งเบิ่งท้ายเตะ
ครับนี่นี่ครับนี่นี่เจ้าบ่าวมันครับกินอีกคำหนึ่งครับนี่ กินอีกคำหนึ่งครับนี่เจ้าบ่าว คุยแจ้วครับ คุยแจ้วแล้ว คุยแจ้วเลยเฮ็ดจังไดครับ โอ้ยคุยแจ้วโอ้ย สุดยอดเลยครับคุณ โอ้ย สุดยอดครับ
เอาแล้ว
ซอยจุคาโคงนะครับ
โอ้มัวนี่บ่บ่
บรรยากาศสดๆบ่าวอุบลคนอ้วน
บ่กับเฮานี่บ่ได้
ซอยจุสดเลยครับเลือด
คันเฮานี่อย่าท่านให้กินข้าวแรง
สุดยอดเลย คุยจ้าครับ
ท่านกินข้าวแรงไป
เอ้าไปซอยอีก
บ่ได้
เขาเอิ้นว่า นี่เขาเอิ้นว่าจุคาโค้งนะครับ
จะมีถุงไทย
ของบ่าวอุบลคนอ้วนบรรยากาศสดๆครับ มีงานกินดองก็ต้องล้มงัวครับ เป็นเรื่องของ
ไป
วิถีชีวิตของ ชาวบ้านบ้านนอกครับ ชีวิตวิถีชีวิตของคนบ้านนาครับ
นี่
จังซี่แหละครับ
คุกอะไรไปเอาคุกนอนไป
นี่แหละ
จุขางกะละมังอีกคือเก่านะครับเนาะ คน ถอยแจ้วนี่ยุกยิกยุกยิกเลยครับเนื้อเด่นยุกยิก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 เอ้ยแจ้ว ใส่เพียขมขมใส่บีขมขมครับบรรยากาศสดๆนะครับ เจ้าบ่าวมันปรุงเองเลยครับปรุงเองเลย เออก็ปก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  ครับก็มีเท่านี้นะครับโครงการซอยจุกินดองของน้องชายนะครับ น้องชายเอาเมียนะครับ กินดองเป็นตั้งฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับซอยจุครับ ข้าโค้ง เลือดสดๆครับเนื้อยังดิ้นสดๆเลยครับ กระเบาบนคนอ้วนก็มีเท่านี้แหละครับ ให้เบิ่งให้มัก กดไลค์ถูกใจกดแชร์กดติดตามเบาบนคนอ้วน ก็ มีสำนีนะครับ การกิน จุเนื้องัวข้าโค้งครับ หลายคนนะครับ มาหลายคนพี่น้องคนขาย ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
มันจะของเอามาบ่